ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยหมึกเส้นเบนโตะรส hot chili และรสเม็กซิกันบา
มานี่มานี่อยู่ทางนี้ครับนี่
มอบของ
มานี่
ให้ของเอามาตั้งไว้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เลย
คืองี้รู้มาว่าพอเนี่ยเป็นคนรักษาสุขภาพมากรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีสิ่งนี้มามอบให้ครับเป็นตู้เย็น Samsung Bottom Freezer ครับตู้เย็นนี้เหมาะกับพอมากๆ
เหมาะตรงไหนฮะเหมาะตรงไหน
นี่ครับเพราะว่ามีช่องนี้ครับ ช่องพิเศษลบหนึ่งองศา
ลบหนึ่งองศา
ทำมาไว้สำหรับแช่เนื้อแล้วก็แช่อาหารทะเลจะได้คงความสดกันแบบยาวๆไปเลยครับ
วันนี้เราก็เลยมอบให้คุณพอไปเลยถึงบ้านเลยฮะ
ได้ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะอยากได้ด้วยเลยอ่ะ
ย้อนคุณอยากได้ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างเอาทุกอย่าง
ตั้งแต่เครื่องซักผ้านะ
อ่ะไปเดี๋ยวนั่งคุยกันต่อ
ไงก็ของมันดีอ่ะไปไปไป
กับข้าวน่ากินมาก
ตำหลาย
มาจากตำหลาย ร้านตำหลายอยู่แถวนี้แหละสั่งมาให้กิน
ทำไมอาหิวเหรอ
ไม่ก็โอบอกว่าโอบอกว่าโออยากกินไข่เจียวไง
ถามจริงกับภรรยาเนี่ย เขาจ่ายหนักขนาดไหน
เออ
ช้อปปิ้งตามใจไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ก็ถามคนนี้ใช่ไหมครับให้คนนี้ตอบคนนี้ตอบ
เขาให้มันเงินเดือนไหมหรือว่าเคยซื้ออะไรหนักๆอย่างนี้ไหม
ไม่เนาะส่วนใหญ่เราเราแยกกันใครอยากใช้อะไรก็ใช้
เอาของใครของมัน
เขาจะแบบคือชุดเขาเองคือเนี่ยชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เลย เรียบง่ายของแพงไม่ใช้ผมว่าเขามี mindset นี้นี่คือว่า
ค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คุยกันอยู่ว่าน้องก็เป็นคนแบบมัธยัสถ์ไม่ค่อยได้ใช้อะไรที่แบบว่าฟุ่มเฟือย
ผมว่าเขามี mindset ว่าเขาเขาแบบสมมติว่าไปกินข้าวเนี่ยเราสมมติเราจะออกเนี่ยเขาก็จะบางทีก็จะแย่งออก เขาบอกเขาจะบอกว่าเนี่ยก็เดี๋ยวดูหนังต่อไม่ใช่เหรอก็คือเราจ่ายค่าหนังไงก็คือเนี่ยคือเขาจะนี่หรือแม้กระทั่งอย่างฮันนีมูนล่าสุดนี่ฮันนีมูนนะครับไปฮันนีมูนนะเราไปสามประเทศใช่ไหมครับผมก็บอกว่าเนี่ยใช้บัตรเครดิตผมจ่ายนะปรากฏว่าเขาก็จ่ายของเขาเอง
ไม่เอาตังค์เรา
ไม่เอาตังค์เรา
อ๋อแสดงนอนคนละห้องเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่างคนต่างจ่ายไง
เขาจ่าย
แต่อยากนอนที่นี่ก็จ่ายซะเอง
ใช่เขาก็จ่ายเองแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย นี่ฮันนีมูนนะเราต้องจ่ายเขาบอกก็นี่ไงเดี๋ยวก็เราผมออกค่าเครื่องบินกับค่ากินไงก็ ช่วยช่วยกันคือเขาเขาจะเป็นอารมณ์เนี้ย
ฟอนฟอนฟอนตอนเป็นเมียแล้วรักกันเนี่ย นะมันรักกัน แต่พอตอนเลิกรักกันเนี่ยมานั่งคิดว่าเอ๊ะกูจ่ายทำไม
โอ้ต้อง
ล่ะ
ต้องให้คุณแม่สอน
ตอนนั้นก็ไม่ได้แล้ว
พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กทานอะไรสัก
ประสบการณ์ช่วยหาเหรอ
ประสบการณ์
เขาสอนให้รู้ว่ายังไงครับ
เออประสบการณ์สอนให้รู้ว่าผู้ชายเขาต้องจ่ายให้เราถูกไหม ถูกไหมฮะเพราะตอนเลิกกันบางทีก็ไม่ได้สักบาท เพราะฉะนั้นนะเอาเอาบาทตรงนี้ค่อยๆเก็บไปเนี่ย
ระหว่างทาง
เก็บไป
แต่เขาไม่เปย์เมียแต่เขาไปเปย์เด็กนะ
ใครใครใคร
พอด้วยเหรอ
เนี่ย
เด็กไหน
ด้วย
เด็กเหรอ
เปย์เด็กนะ
เปย์เด็กไหนอะ
เด็กจริงๆใช่ไหม
เด็กเด็กจริงๆเด็กจริงๆครับ
เด็กจริงก็เปย์เด็กไงก็เปย์เด็กจริงๆไง
ก็แบบก็คือเพิ่นว่าเราสองคนไม่ได้มีลูกใช่ไหมครับตั้งแต่เด็กก็คิดอยู่แล้วว่าเราจะไม่มีคือส่วนตัวผมนะครับก็คือรู้สึกว่าแบบการเป็นพ่อแม่คนมันเป็นมันเป็นหน้าที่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 ยิ่งใหญ่มากแล้วเราผมเรารู้สึกเราเราทำไม่ได้
เอาเรื่องเลี้ยงเด็กยี่สิบคน
ครับผม
ยังไงฮะ
เริ่มมีกำลังใช่ไหมเข้าวงการมีเริ่มมีเงินแล้วก็บังเอิญมาเดินไปเที่ยวห้างแล้วก็เจอบูธยูนิเซฟผมจำได้เลยเขาก็แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นครับก็ตั้งใจว่าเราจะเพิ่มปีละคนตอนนี้ประมาณคิดว่าน่าจะยี่สิบ โดยกระจายตาม
คนละให้คนเท่าไหร่ครับ
คือหลากหลาย rate มากเลยครับบางบางคนบางบางที่ ปีละเดือนละห้าร้อยบาทสมมตินะห้าร้อยบาทบางที่ก็แบบถ้าเด็กมัธยมต้นก็จะหลักพันต้นๆถ้ามัธยมปลายก็หลักพันอะไรเงี้ย
คุณพอเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเนาะทางด้านการเงิน
หยุด
ทำไมอ่ะ
เขาเคยมานั่งสั่งสอนดิฉันเป็นชั่วโมงชั่วโมงพี่ตุ๊กครับ ชีวิตตุ๊กต้องอย่าเป็น active ต้องเป็น passive พี่พูดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เขานั่งสั่งสอน active หมายความว่า ทุกวันเนี้ยถ้าสมมติพี่ขาหัก พี่ทำรายการไม่ได้อะ อย่างไรนี่คือ active แต่ passive อะต่อให้คุณขาหักคอเคล็ดคุณนอนอยู่บ้านเงินเข้าบัญชี
เขาบอกบางทีขายของออนไลน์ก็ใช่กับการที่แบบว่าเงินเข้ามาเองหรือเราจะต้องหรือการ
มีดาวไลน์มีทุกอย่างนี่ไงเงินมันหมุนเข้ามาหมดถูกไหมคะ
ครับผม
แต่เขาบอกทุกวันนี้มันจะไปสร้างมันก็ยากแล้วจริงไหม
ไม่ไม่จริงอะครับคือเดี๋ยวนี้ตรงข้ามว่าในโลกปัจจุบันคือมันง่ายกว่ายุคก่อนมากครับคือถือ passive มาจากได้หลายอย่างเช่นแบบบางคนเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยครับทำ YouTube คุณก็ได้ค่า ad เนี่ยคือก็ได้ passive เหมือนกันคือคือตรงยุควันยุควันนี้คือมันสามารถสร้าง passive ได้ง่ายกว่า มีหลากหลายทางกว่ายุคพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เรามากเลย
อาจจะความเสี่ยงก็จะสูงกว่า
ความเสี่ยงสูงกว่าไหมคือผมว่าถ้ามันต้องใช้เงินมันก็เสี่ยงจริงๆ
คนเราคนไทยเงินเดือนเริ่มต้นเราถึงเงินเดือนทั่วไปอ่ะหมื่นห้า
ครับ
หมื่นห้าพันต่อเดือน
ครับ
ค่าคอนโดค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไร
ครับผม
ติดลบแล้วมันจะไปมีแพทส่ง passive อะไรอย่างที่คนเขาพูดกันได้ยังไง
อ๋อถ้ายังเป็นหนี้อยู่เนี่ยเริ่มต้นคือต้องเคลียร์หนี้ก่อน
อย่างแรกชีวิตเราต้องเคลียร์หนี้ให้หมดก่อน
คือเผอิญว่าถ้าเป็นหนี้ในระบบนะตามผมนะเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถทั่วๆไปเนี่ย ยังลงทุนได้อยู่เพียงแต่ว่าต้องต้องจัดสรรเปอร์เซ็นต์ให้ดีเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นหนี้นอกระบบอะไรเงี้ยคือ
จบเลย
คุณต้องเอาหนี้นอกระบบให้จบก่อน
ทุกวันนี้ความสุขของคุณคือเขียนหนังสือ
ใช่ใช่
หนังสือคุณเขียนกี่เล่มแล้วเนี่ยตอนนี้
เล่มที่สามครับผม
ชื่อ
ชื่อ The One Percent
The One Percent
แปลว่าหนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยคือหลักๆคือ แบบเหมือนสอนคนว่าทำถ้าอยากประสบความสำเร็จอะครับมันต้องมันต้องคิดอย่างไรบ้างในนั้นก็จะมีอธิบายว่าสิ่งที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาทำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ควรรู้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ฉันถามก่อนไปเนี่ย พอมีความรู้สึกจริงๆเหรอเธอฉันสัมภาษณ์มาจะไม่เห็นเขาตื่นเต้นตกใจเขาไม่อะไรเขาเขาอย่างเงี้ยแล้ววันวันนึงคุยกันบ้างไหมหรือเงียบบ้างจะเงียบกริบ
เขาทำงานด้วยค่ะ
คุยคุยคุย
คุยเรื่องอะไรกันนะวันวัน
คุยเรื่องเงิน
หรือต่างคนก็ต่างทำงานไป
นี่รายการเราจะไม่หมดเวลานะ
เคยเมาส์แบบเมาส์คนนู้นคนนี้เออแบบเหมือนโอ๋กับผัวอย่างเงี้ยต้องเมาส์คนนั้นคนนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เฮ้ยเขาต้องมี featuring กันบ้างนะ ไอหาเงินก็หาไป featuring ก็ต้องไป
ฟังเขาแล้วเนาะ
พ่อบอกว่าตอนนั้นผมก็ไม่คุย
เออถูก
คุยก็มันก็หมดอารมณ์มาละพี่รายการเถอะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กอย่างที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก
ขอบพระคุณค่ะ
เขาเลยไม่ค่อยได้พูดเลยเรามานั่งคุยพูดกันเองหมด
ขอบคุณที่ติดตามรายการตีท้ายครัวฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่ายสองโมงสิบห้าทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี วันนี้ไปกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด